สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาน้องหมาไปเที่ยวสระบุรี กางเต็นท์นอนครั้งแรก ไปชมคาเฟ่ติดลำธาร บรรยากาศดีๆ สายธรรมชาติสายแคมป์ไม่ควรพลาดนะคะ พร้อมแล้วออกเดินทางได้ เราจะพาน้องหมาไปกางเต็นท์กันค่ะ เป็นครั้งแรกของสาวน้อยโต้รุ่งเลยนะคะ ก่อนออกเดินทางเราก็เช็คความพร้อมของรถกันก่อนนะคะ ตามด้วยการนำสัมภาระที่จำเป็นขึ้นรถกันค่ะ ใครที่จะทำกับข้าว ก็อย่าลืมเครื่องครัวกันนะคะ แต่ครั้งนี้เราไม่สะดวกค่ะ เพราะว่ามีสาวน้อยโต้รุ่งไปด้วย สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือของใช้จำเป็น รายการของใช้ที่เราเตรียมไปก็ตาม list เลยนะคะเพื่อนๆ ระหว่างทางเราแวะเติมพลังกันก่อนค่ะ เราซื้อมาทานบนรถกันนะคะ เพราะว่าหลายๆร้านไม่อนุญาตให้น้องหมาเข้าค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้เสบียงมาแล้วนะครับ เป็นกาแฟหนึ่งแก้ว ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูแดง กล้วยทอด แล้วก็ KFC ไก่ทอดกุ๊กกุ๊ก
สถานที่ที่เราไปพักชื่อว่าแคมป์นายหัว เดินทางเส้นรังสิตนครนายกผ่านแยกบ้านนาสู่จังหวัดสระบุรี จากบ้านลำลูกกาถึงแคมป์ระยะทางประมาณ100 กิโลนะคะ ก่อนถึงแคมป์ถนนเป็นทางลูกรังค่ะ แต่รถสามารถเข้าได้ทุกชนิดนะคะ มีป้ายบอกทาง เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่จอดรถกว้าง จอดรถได้เยอะเลยค่ะ ที่พักที่นี่มีหลายโซนค่ะ มีทั้งโซนรถบ้าน ห้อมล้อมด้วยต้นไม้ ต้นเล็กต้นใหญ่ มีโดมติดแอร์ รูปแบบน่ารักเลยค่ะ แล้วก็มีห้องพักแบบกระโจมนะคะ มันช่างลงตัว น่ารัก น่าพักมากๆค่ะ พื้นที่สถานที่ร่มรื่น ต้นไม้ค่อนข้างเยอะ และเงียบค่ะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนในวันหยุดมากๆนะคะ สำหรับวันนี้เราเลือกกางเต็นท์ แต่ถ้าใครไม่นำเต็นท์มา ก็สามารถเช่าเต็นท์ของที่แคมป์ได้นะคะ แต่ไม่สามารถล็อกจุดกางเต็นท์ได้นะคะ เรามาก่อนก็เลือกก่อนค่ะ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วเราก็พาโต้รุ่งเดินเล่นกันค่ะ เขาชอบพื้นที่กว้างๆ เพราะชอบวิ่ง แต่เขาไม่ชอบน้ำนะคะ วันนี้เราเลยไม่ได้พาเขาเล่นน้ำค่ะ ที่นี่เขาอนุญาตให้น้องหมาเข้าพักได้เฉพาะที่เป็นหมาพันธุ์เล็กนะคะ ที่นี่มีจุดถ่ายรูปสำหรับเช็คอินเยอะเลยค่ะ บอกเลยว่าที่นี่กว้างมากๆ ลูกค้าที่ใช้บริการคาเฟ่สามารถเดินชมบริเวณรอบๆได้นะคะ ทั้งบรรยากาศดี ติดลำธาร ลงเล่นน้ำได้ มีคาเฟ่นั่งจิบกาแฟไป ชมวิวไป ผ่อนคลายมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับราคาค่ากางเต็นท์คนละ 299 บาทต่อคืนค่ะ ไม่มีอาหารเช้า แต่ถ้ารับอาหารเช้าเพิ่มคนละ 200 บาทนะคะ เด็กๆอายุไม่เกิน 12 ปีพักฟรีค่ะ ที่นี่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เดินตรวจทุก 1 ชั่วโมงนะคะ ไฟฟ้ามีทุกจุดของแคมป์เลยค่ะ มีสัญญาณโทรศัพท์ AIS มีฟรี Wi-Fi ให้ใช้นะคะ คาเฟ่เปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 6 โมงเย็น มีขนมหวาน เครื่องดื่มหลากหลายชนิด มีมุมนั่งเล่นให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูปเช็คอินค่อนข้างเยอะเลยค่ะ นั่งจิบกาแฟ ชมวิวลำธาร มีเสียงน้ำตกเบาๆ มันดีมากๆเลยนะคะ ตกเย็นเราไปสั่งหมูกระทะ เครื่องดื่ม และน้ำแข็งไว้สำหรับทานคืนนี้ค่ะ ราคาหมูกระทะชุดละ 450 บาท ทานได้ 2-3 คนค่ะ รสชาติหมูกระทะบวกกับบรรยากาศเย็นสบาย อยู่กับโต้รุ่งและคนรู้ใจ มันมีความสุขดีจริงๆค่ะ เช้ามาเราพาโต้รุ่งไปเดินเล่นกันค่ะ เก็บเต็นท์ก่อนแดดจะแรง ไปอาบน้ำ ทำธุระส่วนตัวกันเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหาร รสชาติอาหารค่อนข้างดี ถูกปากถูกใจ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนใต้ค่ะ ชอบรสชาติจัดจ้านอยู่แล้ว จบทริปพาโต้รุ่งเที่ยวกับประสบการณ์นอนเต็นท์ครั้งแรกของสาวน้อย สนุกและวุ่นวายพอๆกันค่ะ เราพาตัวเองไปในที่ที่ไม่เคยไปสักครั้งในชีวิต ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ